สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Roblox map เอ่อ Steal a Brainrot นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะลองเอาตัวพวกเนี้ยไปเข้าเซิร์ฟรวมดูนะครับ แล้วก็จะมาดูว่าเขาจะแย่งตัวผมกันแบบไหนนะ ก็เดี๋ยวในรอบแรกเราเอาไปลองดูสักตัวก่อนแล้วกัน เอาตัวไหนดี เดี๋ยว โอเค ผมว่าเดี๋ยวรอบแรก เราจะเอาไอ้ตัวนี้ไปก่อน เอาไปแค่ตัวเดียว โอเคครับ ตอนนี้ก็ย้ายของมาที่รหัสนี้ละ เดี๋ยวไปเข้าเซิร์ฟรวมกันเลย เดี๋ยวมาดูนะ ผมจะปล่อยเฉยๆเลยนะ ว่าแต่ในตัวเราทำไมไม่โหลดอะไรเลยทำไมผมเข้าบ้านตัวเองไม่ได้เนี่ย เฮ้ย ทำไมมีคนมามองเต็มเลย ในขณะที่ผมยังเข้าบ้านตัวเองไม่ได้ มันบั๊กหรือมันอะไร เดี๋ยว เฮ้ย มีคนขโมยแล้ว ไปแล้วครับ เรียบร้อย โดนตี แต่ผมไม่เห็นตัวตัวเองนะ คืออะไร What ในจังหวะนี้เหมือนคนทางเซิร์ฟจะมารุมพร้อมที่จะขโมยตัวผม แล้ววิ่งไปแล้ว ถึงบ้านแล้วหรือเปล่า เอาละจังหวะนี้ยังไง ขโมยไม่สำเร็จเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะรอให้เขาโดนตี เดี๋ยวรอให้ตัวมันโดนตีแล้วเราค่อยออกแมป โอเค เปลี่ยนเซิร์ฟตอนนี้ก็ตัวโผล่ขึ้นมาแล้ว รอบแรกไม่รู้ทำไมถึงไม่โผล่นะ แล้วเข้าบ้านตัวเองไม่ได้ด้วย เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้ คนในนี้จะสามารถขโมยตัวเราได้ไหม เฮ้ย เหมือนจะมีคนเหยียบไปละ ยังไง ยังไง ถ้าผมวางป้อมปืนไว้ข้างนอก เฮ้ย นี่มัน มันง่ายเกินไปละ มันง่ายเกินไปละ มันต้องมีคนมาเยอะหน่อยนะ เอาละครับ เริ่มละ เฮ้ย เดี๋ยวสองคนนี้ทีมกันหรือเปล่า ไม่รู้แต่ตอนนี้ มันจะเกิดสงครามขึ้นในบ้านผมเฮ้ย ไปแล้วครับ ไม่สำเร็จนะ เดี๋ยวมาดูว่า คืออีกนานขนาดไหนถึงจะมีคนขโมยตัวเราไปได้นะ เอาละครับ คนนี้ยังไงครับ ไปแล้ว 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 จะถึงบ้านแล้ว แล้วผมตก โอเค มา มา มารอบนี้เราจะไม่ขัดขวางการขโมยแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าจะมีใครได้ไหม รอบนี้คือถ้าใครได้ก็คือเอาไปเลย แล้วคือจังหวะนี้เราไปเดินดูบ้านคนอื่นก่อน บ้านนี้มีอะไร มีตัว epic สองตัว บ้านนี้ล่ะ โอเค เหมือนในเซิร์ฟนี้จะไม่มีแบบพวกตัว Brainrot God เลยนะ มีแต่ตัว mythic นะ เฮ้ย เมื่อกี้อะไร เดี๋ยวนะ แล้วตัวผมคือโดนขโมยไปแล้วเหรอ ใครได้เนี่ย บอท โอเคครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะเอา เอ่อ ไปสามตัวนี้นะ ก็ รอบนี้ผมว่าน่าจะขโมยง่ายอยู่นะ เพราะมันมีตั้งสามตัว ก็คือแย่งๆกันไปก็น่าจะได้กันอยู่ อีเวนต์อะไรมา จะได้ไหม เฮ้ย เราได้นะ พอตีเสร็จแล้วก็จะมี มันเป็นเส้นไหลมาดึงไว้ เดี๋ยวเอาไปสามตัวนี้ตามนี้ไปเลย โอเคครับ เข้ามาละ รอบนี้ผมว่าน่าจะค่อนข้างวุ่นวายเลย เพราะว่ามีตั้งสามตัวนะ ไหน มีเข้าไปแล้วหนึ่งคน ยังไง เดี๋ยวผมจะตั้งป้อมปืนไว้ก่อน นี่เป็นตัวปลอมหรือเปล่าเนี่ย คือเดี๋ยวเราจะรอให้คนมาเยอะๆก่อน ไปแล้วครับ ไปแล้วสองตัวครับ ยังไง ตบก่อนเลยหนึ่งคน ไม่ให้ เฮ้ย ผมโดนอะไรวะเมื่อกี้ ไม่ให้ ประเด็นคืออันนี้เพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย ตัวเขียวกันหมดเลย ผมว่าน่าจะเป็นเพื่อนกันนะ เฮ้ย มีอีกคนหนึ่งวิ่งมาแล้ว เฮ้ย ผมโดนว่ะ เดี๋ยว ไปแล้วครับ โอเค ปล่อยเข้าไป ไหน คนนี้ คนนี้เหมือนจะชิวๆเลยนะ ได้เรียบร้อย ได้ไปแล้ว ฝั่งนี้ก็ ไม่ให้ อีกตัวหนึ่งก็ได้ไปแล้วนะ แล้วก็เหมือนจะเป็นทีมเพื่อนกันจริงๆ หรือเปล่า โอเค เหมือนแก๊งตัวเขียวจะเริ่มตบตีกันละ คนเดิมยังไง จังหวะนี้ น่าจะขโมยไม่สำเร็จเพราะว่าโดนแก๊งตัวเขียวเล็งละ จังหวะนี้น่ารอฝั่งแก๊งตัวเขียว มาแล้วนะครับ ใกล้จะถึงฐานแล้ว ยังไง รอดแล้วครับ ได้ไปแล้ว ล็อกบ้านแล้ว แล้วกำลังมองหน้าผมอยู่ อ้าว แล้วก็ออกเกม เดี๋ยวเราไปเอาตัวมาเพิ่มดีกว่า เดี๋ยวรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ผมจะเอาตัวนี้นะ หกจุดเจ็ด เอ็ม ต่อวิ ไว้ข้างบน แล้วก็นี่เท่าไหร่ สี่ สี่ สี่เท่าไหร่วะ สี่จุดห้า เอ็ม ต่อวิ อันนี้เอาไว้ข้างล่างนะ สองตัวมานี่ มาครับ เข้าเซิร์ฟมาแล้ว เหมือนจะมีคนพุ่งเข้ามาที่บ้านผม อย่างรวดเร็วและเข้าไปในบ้านแล้ว เขาเข้าไปทำอะไรวะ นี่คืออะไร ทีมกันเหรอ โอเค ตั้งป้อมปืนไว้กัน เหมือนคนในเซิร์ฟจะยังไม่มา ไหน มีคนขโมยแล้วหรือเปล่า หรือยัง โอเค ยังขโมยไม่สำเร็จนะ ผมจะพิมพ์ไปว่าฟรีเฮ้ย ทำไมมันแหลกๆวะ โอเค มาละ โอเค เริ่มมีคนมาเพิ่มละ โอเค มาเต็มละ ก็เอ้ย ใครเขาขี่ผมอะไรข้างบนเมื่อกี้ แต่ตอนนี้มีคนกำลังลากผมอยู่ แล้วทำไมถึงมีตัวเป็นกะโหลกกับไอ้สูงๆเต็มเลย เขาจะเล่นเซิร์ฟรวมกันเต็มแล้ว เอ้ย แล้วผมโดนอะไรวะเนี่ย โดนผึ้ง ไม่เคยหยุดลากได้แล้ว จะไปดูว่าเขาแย่งกันยังไง ฮัลโหล โอเค ผมว่าน่าจะไปหมดแล้วนั่นนะ เรียบร้อย หมดแล้ว ยังไม่ทันดูเลย คือโดนลากไปนู่น ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า